สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงช้างที่มีชื่อว่าย่านวลหรือว่าย่าพังนวลนั่นเองนะครับทุกคน ย่าพังนวลนั้นก็คือว่าเป็นช้างที่มีอายุเยอะที่สุดในกลุ่ม และเป็นย่าแท้ๆของก้านกล้วย และเป็นแม่ของภูผาและก็ศิลาด้วยนั่นเองนะครับทุกคน ก็คือว่าวันนี้ผมก็จะมาอ่านหนังสือทางช้างผ่านที่เกี่ยวกับประวัติย่านวลให้ฟังนะครับทุกคน ในสังคมช้างป่า ผู้หญิงเป็นใหญ่โดยยึดตามระบบอาวุโส ช้างพังที่มีอายุมากจะถูกยกให้เป็นแม่แปลก หรืออ่านว่าแม่ปะแหลก หรือหัวหน้าโขง คอยนำพาช้างทั้งหมดไปหากินในตามจุดต่างๆ โดยอาศัยความเก๋า เห็นโลกมานาน ประสบการณ์เพียบ จนรอบรู้ไปหมดว่าในแต่ละฤดูกาลป่าตรงไหนจะสมบูรณ์ไม่มีอันตราย เหมาะที่จะย้ายโขงไปอาศัยอยู่ เมื่อป่าเปลี่ยนก็พาโขงย้ายต่อไป หมุนเวียนเป็นวัฏจักรแบบนี้ในแต่ละปีนะครับทุกคน และก็ในก้านกล้วยภาคแรก ช้างแม่แปลกประจำโขงก็คือย่านวลนั่นเองนะครับทุกคนหรือว่าย่าพังนวลนั่นเอง ซึ่งนอกจากจะเป็นหัวหน้าโขงแล้วยังเป็นย่าแท้ๆของก้านกล้วยอีกด้วย พอมาถึงภาค2หลายคนสงสัยว่าย่าพังนวลหายไปไหน แต่สำหรับใครที่เคยชมซีรีส์ก้านกล้วยผจญภัย คงตอบได้ไม่ยากว่าย่านวลหรือว่าย่าพังนวลของเรานั้น แก่งอมไปตามวัย สุดท้ายก็เดินเข้าไปจบชีวิตในสุสานช้างอย่างสงบตามวิถีแห่งช้างป่านั่นเองนะครับทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับประวัติของย่านวล คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์หน่อยนะครับทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีกำลังใจในทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกคน หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับทุกคนว่าอยากให้ผมทำตัวไหนอะไรยังไงก็บอกผมมาได้นะครับทุกคนแบบว่า request มาได้นะครับ ผมจะได้ทำให้ทุกคน ยังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ